โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ravek นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธี get key ตัวรันนะครับผมขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้า map อะไรก็ได้นะครับผม ผมจะเลือก map ปลูกผักแล้วกัน โอเค เข้าไปแล้วรอสักครู่นะครับผม ให้ตัวรันขึ้นมานะครับ ประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาทีนะครับสำหรับใครที่เน็ตช้านะครับ ส่วนของผมนะ ก็เน็ตเร็วนะครับ ก็เลยขึ้นมาเร็วนะ เห็นไหมขึ้นมารันตัวรันนะ นี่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 นะครับตัวรัน เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะครับผม นี่นะครับผมตัวรันของเรา โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยวิธี get key ตัวรันยังไงนะครับ นี่ที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตอนนี้เลยนะครับ โอเค ฝากกดติดตามกันก่อนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในช่องผมนะครับ ผมจะได้มาสอนวิธีต่างๆ ที่ทุกคนทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกอย่างเลย จะมาแก้ปัญหาให้ทุกคนเลยนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้โปรยังไงนะ ผมจะสอนหมดเลยนะครับ ให้ทุกคนใช้ได้ทุกคนนะ โอเค กดเข้าตัวรันเลยนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ที่ผมกดย้ำๆนะครับ กดครั้งเดียวพอนะ โอเค แล้วก็ออกเกมเลยนะครับผม เมื่อทุกคนออกเกมเสร็จแล้วนะครับผม ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google อะไรก็ได้นะครับผม Google อะไรก็ได้นะ เอาใหม่นะครับผม ก็คือเข้ามาใน Google แล้วก็ให้ทุกคนกดค้างนะครับ แล้วก็กดคำว่าวางเลยนะครับ นี่มันก็จะได้เว็บแบบนี้มาเหมือนผมเลยนะ คล้ายๆผมเลยนะ เดี๋ยวผมจะกดไป นี่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำตามผมเป๊ะๆนะครับ ให้ทุกคนกดในเกมแล้วก็กดออกมาในนอกเกม แล้วก็เข้าเว็บอะไรก็ได้นะครับ เข้า Google หรือ Chrome หรือ Safari อะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมจะเข้าเป็น Google Chrome นะ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วให้ทุกคนกดอันแรกนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นถูกต้องนะครับ โอเค แล้วกดอันที่ 2 เลย แล้วก็ย้อนกลับมาเว็บเดิมนะครับผม ก็คือเว็บนี้นะ นี่นะครับ เห็นไหม เสร็จแล้ว แล้วก็กด unlock เลยนะครับ นี่ รอสักครู่นะครับผม เมื่อมันมาอย่างนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดอันแรกเลยนะครับ สีขาว กดเข้าไป อันนี้จะไม่ใช่นะครับ เป็นโฆษณาแล้วก็กากบาทออกนะครับ กดเข้าใหม่นะครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ กดกากบาทออก ก็กดเข้าใหม่นะครับ ไม่ใช่อีกแล้วนะครับผม กดใหม่นะครับ นี่ อันนี้ใช่นะครับ มันจะขึ้นโหลดๆแบบนี้ใช่เลย แล้วก็มันจะเด้งเข้ามาในเว็บนี้นะครับคำว่า เว็บนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับโลโก้ ลิงก์นะครับ โอเค พอเข้ามาอย่างนี้แล้วให้ทุกคนกดคำว่าเลื่อนลงมานะครับ นี่เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแล้วกดคำว่า get link นะครับ แล้วทุกคนรอสักครู่นะครับผม แล้วให้กดข้างบนนะครับ นี่ ไม่ใช่ตรงนี้นะ กดข้างบนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ นี่คำว่าสคริปต์นะครับ กดเข้าไป นี่ แล้วรอสักครู่นะครับผม นี่นะครับ ให้เวลามันนับถอยหลังเสร็จ รอสักครู่ เสร็จแล้วเราก็กด get link เลยนะครับ เห็นไหม แล้วมันก็จะขึ้นว่า thank you นะครับ โอเค เราก็กด open เลยนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลย แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ กดอันแรกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับผม กดไปนี่นะครับ ใช่เลย ขึ้นแบบมุนๆอย่างนี้ใช่เลยนะครับ ขึ้นหน้าโหลดแบบนี้ใช่เลยนะครับ ก็เป็นเว็บเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะผม ก็คือกด get link นะครับ นี่ get link เสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ skip นะครับ ตัว S นะ รอสักครู่นะครับผม รอเวลานับ รอสักครู่ เสร็จแล้วเราก็กด get link ตรงสีดำนี้ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะขึ้นคำว่า thank you นะ โอเค แล้วกด open ตรงนี้นะครับ กดใหม่นะครับ นี่นะครับผม ก็จะได้คีย์แบบง่ายๆเลยนะครับผม ชิวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ แล้วก็กดตรงขาวๆนี้นะครับ เว็บนี้ก็ไม่ใช่นะครับ กดออกมา นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ก็จะได้เป็นคีย์แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็คือคีย์นะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ ก็คือคีย์นะครับ ให้เรากดคัดลอกนะครับ นี่ หรือไม่ก็กดคำว่า copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมแล้วแต่เลย แล้วก็คีย์นี้จะอยู่แค่ 29 ชั่วโมง ไม่ใช่ 30 ชั่วโมงนะครับผม แล้วให้ทุกคนกด Copy ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว Copy เสร็จแล้วให้กดเข้าเกมนะครับ เมื่อเข้าเกมนะครับ กดเข้า map อะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนอยากเล่นโปร ส่วนผมจะมาทดลองใน map ปลูกผักนะครับผม รอสักครู่นะครับผม ให้กดข้ามโฆษณาตรงนี้นะ นี่นะครับ โอเค ผมว่าจะปิดเสียงเมื่อกี้ ผมปิดไปแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเข้าเกมเสร็จแล้ว ให้เราเอาคีย์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะ กดวางนะครับ กดค้างนะครับ กดค้างหรือไม่ก็แตะ2ครั้งก็ได้ครับ นี่แตะ2ครั้ง มันก็จะขึ้นคำว่าวาง วางเสร็จแล้วให้ทุกคนกดอันแรกเลยนะครับ นี่ อันแรกเลย ปั๊บ นี่นะครับ เห็นไหม ตัวรันก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ให้นำสคริปต์มาใส่ตรงนี้นะครับผม นี่ใส่ช่องนี้นะ ใส่แท็บนี้ ส่วนวิธีใส่สคริปต์ผมก็สอนไปในคลิปแจกสคริปต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ที่ผมตั้งชื่อคลิปว่าแจกสคริปต์ map อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ผมแจกหลาย map อยู่นะครับผมก็สามารถนำไปใช้งานกันได้นะครับผม ส่วนวิธีวางสคริปต์ใน iPhone นะครับผม ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ อันที่3นะครับนี่ ก็คือนับมาจากอันแรกนะครับ ตัว E นะครับ execute นะครับ อันแรกคือ execute อันที่2คือ clear นะครับ อันที่3คือ execute clipboard นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่า execute clipboard execute clipboard นะครับผม ก็คืออันขวาสุดเลยนะครับนี่ กดวางไป มันก็จะขึ้นสคริปต์ให้ทุกคนเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่วางสคริปต์ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็สอนไปในคลิปนี้เลยแล้วกัน นี่ มี3แท็บใช่ไหมครับ นี่ข้างล่างนี่ ตัว E แล้วก็ตัว C แล้วก็ตัว E นะครับ ก็คือเอาตัวที่ตัวหนังสือยาวที่สุดนะครับ ผมอธิบายให้แบบเด็กๆเข้าใจด้วยนะครับสำหรับแบบอ่านภาษาอังกฤษยังไม่ออกอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะสอนไปด้วย ให้ขวาสุดนะครับ ก็คือขวาสุดกดครั้งเดียวนะครับ สคริปต์ของเราก็จะขึ้นเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นจะกดนะครับ ก็คือให้ทุกคนไปเอาสคริปต์ก่อนนะครับ ก็คือให้ทุกคนไปกดคัดลอกสคริปต์ก่อนนะครับ เมื่อกดคัดลอกสคริปต์แล้วให้ทุกคนกดตามผมเลยนะครับ ก็คือขวาสุดกดครั้งเดียวสคริปต์ก็จะขึ้นให้เล่นเลยนะครับ โอเค ส่วนสคริปต์นะครับเอามาจากไหนเหรอ ก็คือให้ทุกคนไปเอามาจากช่องผมก็ได้นะครับ ผมก็แจกสคริปต์ไว้เต็มช่องเลยนะครับผม ให้ทุกคนนำมาใช้งานได้นะครับ มีหลาย map มากเลยนะครับ มีเกือบทุก map นะครับใครอยากเล่น map อะไร เล่นโปร map อะไรก็นำสคริปต์ไปรันได้เลยนะครับ ก็ส่วนคลิปนี้ผมก็มาแค่สอนวิธี get key นะครับสำหรับคนที่ get key ยังไม่เป็นนะครับ get key ตัวรันนะโอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ